สวัสดีพี่น้องสําหรับวันจันทร์นะครับกอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับเราได้ในมัส,สการพระเจ้าร่วมกันได้เป็นพระพรด้วยกันในคริสตจักรเมื่อวันอาทิตย์เราขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องก็มีความชื่นชมยินดีมีสนันติสุขพี่น้องก็ร่วมใจกันในการนมัส,สการนะครับการถานารด้วยกันการจัดเตรียมคริสต์มาสนะครับปีนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็ในค่ำคืนนี้เราก็ได้มาเรียนพระวจนะของพระเจ้ากันต่อนะครับในพระธรรมสรุดีบทที่68แล้วนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับพระธรรมสรุดีบทนี้มีประเด็นอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับรายละเอียดเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นพระธรรมสรุดีที่รู้สึกว่ามีจมํานวนข้อที่มากพอสมควรนะครับถึง35ข้อด้วยกันอย่างไรก็ตามนะครับเราไม่รีบที่จะให้จบนะครับเราเรียนไปแล้วก็หารายละเอียด ของพระพรต่างๆในถ้อยคําในข้อความใดๆนะครับที่พระเจ้าทรงดลใจให้ผมได้นํามาเพื่อที่จะเป็นอ่าเป็นพระพรสำหับพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นเราค่อยๆฟังนะครับแล้วค่อยๆทําความเข้าใจนะพี่น้องมีอะไรที่ไม่เข้าใจมีคําถามก็อย่างที่ผมบอกอพี่น้องนะครับไลน์ส่วนตัวเข้ามานะครับถามคําถาม,มาและผมจะนําตอบให้ในชั้นเรียนในครั้งต่อๆไปนะครับ วันนี้เราอธิษฐานกันก่อนนะครับสาธุการแด่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพี่น้องที่มีเตรียมตัวพร้อมที่จะเรียนลงจะกคารคอยที่จะเรียนพระวจนะของพระเจ้าทําให้เราทั้งหลายได้จำเริญขึ้นเติบโตขึ้นก็แต่พระเจ้าถึงแม้ว่าบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างพี่น้องของข้าพระองค์อาจจะยังไม่เข้าใจแต่ขอพระองค์ได้ทรงโปรดที่จะเร้าใจเขาให้อ่านพระวจนะของพระเจ้าให้จบ องจะคาเพื่อว่าเมื่อเรียนพระวจนะของพระเจ้านั้นเขาจะได้เข้าใจถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังของถ้อยคําเหล่านี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดจะให้เขาฟังแล้วฟังเลยฟังแล้วผ่านไปให้เป็นเช่นนั้นแต่ขอให้ถ้อยคําเหล่านี้ได้เข้าไปในจิตใจของเขาตกเข้าไปในส่วนลึกแห่งจิตสํานึกของเขาคร่ครวญและเข้าใจเติบโตพองจะคาด้วยถ้อยคําแห่งความจริงเหล่านี้เราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงโปรดนํา พี่น้องของเราทั้งหลายทุกคนในค่ำคืนนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า,าครับพี่น้องครับในพระธรรมสรดีบทที่68นี้นะครับมีถึง35ขห้อข้อดีกันนะครับความจริงแล้วเนี่ยทุกครั้งผมก็จะอ่านแต่ก็มันบทที่ผ่านๆมามันก็ไม่ได้ยาวขนาดนี้แต่ว่าวันนี้ก็ยาวหน่อยนะครับขอพี่น้องทนฟังนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์อยู่ในมือด้วยก็จะดีมากนะครับอ่านไปด้วยกันศึกษาไปด้วยกันนะครับพระธรรมสุริบทที่68นะครับในหัวข้อคําสรรเสริญและคําขอบพระคุณนะครับขอพระเจ้าทรงลุกขึ้นให้บรรดาศัตรูของพระองค์กระจายไปให้บรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์หนีไปต่อพระพักพระองค์ ควันถูกขับไปฉันใดก็ขอทรงไล่เขาไปฉันนั้นที้พึ่งละลายต่อหน้าไฟฉันใดก็ขอให้คนอธรรมพินาศต่อพระพัก์พระเจ้าฉันนั้นแต่ขอให้คนชอบธรรมยินดีให้เขาปรีดาปราโมทเฉพาะพระพัก์พระเจ้าให้เขาปิติยินดีด้วยความชื่นบานจงร้องเพลงถวายพระเจ้าจงร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ จงยกย่องพระองค์ผู้ทรงเมฆเป็นพาหนะพระนามของพระองค์คือพระยาเวจงลิงโลดเฉพาะพระพักพระองค์พระเจ้าในที่ประทับบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเด็กกำมพร้าและทรงเป็นผู้ป้องกันหญิงไม้พระเจ้าทรงให้คนโดดเดี่ยวมีบ้านอยู่พระองค์ทรงนำเฉลยออกมาถึงความรุ่งโรจน์แน่นอนทีเดียวพวกกบฏอาศัยในแผ่นดินที่แตกระแหง ข้าแต่พระเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จนำหน้าประชากรของพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จไปตามที่แห้งแล้งแผ่นดินโลกก็หวั่นไหวท้องฟ้าก็เทฝนลงมาต่อพระพักพระเจ้าคือพระเจ้าแห่งภูเขาซีนายต่อพระพักพระเจ้าคือพระเจ้าของอิสราเอลข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเทฝนลงมามากมาย เมื่อมรดกของพระองค์อ่อนล้าพระองค์ทรงฟื้นมันขึ้นมาใหม่ประชากรของพระองค์ก็มาอาศัยในนั้นข้าแต่พระเจ้าโดยความดีของพระองค์พระองค์ทรงจัดเตรียมให้แก่คนยากจนองค์เจ้านายประธานถ้อยคําพวกผู้หญิงที่ประกาศข่าวดีก็เป็นกลุ่มใหญ่ประกาศว่าบรรดาพระราชาของกองทัพทั้งหลายพวกเขาหนีไปพวกเขาหนีไป ผู้หญิงที่อยู่บ้านก็แบ่งของริบกันแม่พวกท่านนอนอยู่ท่ามกลางคอกแกะนกปีกนกพิราบก็อาบเงินและปีกของมันอาบด้วยทองเนื้อดีเมื่อองค์ผู้ทรงริ์กระจายพระราชาณนะที่นั่นอิมะก็ตกลงบนภูเขาซัลโมนภูเขาสูงเอ๋ยภูเขาแห่งบาชานภูเขาหลายยอดเอ๋ยภูเขาแห่งบาชาน ภูเขาหลายยอดเอ๋ยทำไมมองด้วยความริษยาไม่ยังภูเขาซึ่งพระเจ้าทรงประสงค์ให้เป็นที่พำนักของพระองค์เออที่พระยาเวจะประทับเป็นนิดองค์เจ้านายเสด็จจากซีนายเข้าไปในสถานนับมการเพราะรถรบของพระเจ้านับเป็นหมื่นหมืน่นนับเป็นพันพันพระองค์ได้เสด็จขึ้นสู่เบื้องสูงทรงนำเฉลยไปด้วยและทรงรับของขวัญจากมนุษย์ แม้กระทั่งผู้ที่ขัดขวางส่วนพระยาเวพระเจ้าจะประทับที่นั่นสาธุการแด่องค์เจ้านายผู้ทรงแบกภาระเพื่อเราอยู่ทุกวันพระเจ้าผู้ทรงเป็นความรอดของเราพระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอดการหลุดพ้นจากความตายนั้นก็อยู่ที่พระยาเวองค์เจ้านายแน่ทีเดียวพระเจ้าทรงทุบศรีรษะบรรดาศัตรูของพระองค์ให้แหลก คือทุกกระหม่อมของผู้ที่ดำเนินในทางชั่วของเขาองค์เจ้านายตรัสว่าเราจะนำเขาทั้งหลายกลับมายังบาชานเราจะนำพวกเขากลับมาจากที่ลึกของทะเลเพื่อเจ้าจะเอาเลือดอาบเท้าเพื่อลิ้นของสุนัขของเจ้าจะได้ส่วนแบ่งจากพวกศัตรูถ้าแต่พระเจ้าพวกเขาได้เห็นกระบวนแห่ของพระองค์ขบวนแห่ของพระเจ้าผู้เป็นพระมหากษัตริย์ของข้าพระองค์เข้าไปในสถานนามสัสการ นักร้องนำหน้านักดนตรีรังท้ายตรงตรงกลางมีสาวรุ่นเล่นรำมนาท่านทั้งหลายผู้เป็นเชื้อสายของอิสราเอลจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าคือพระยาเวในที่ชุมนุมใหญ่นั่นมีเบนจามินผู้น้อยที่สุดนำหน้าพวกเขาบรรดาเจ้านายแห่งยูดาตามมาเป็นกลุ่มใหญ่อีกทั้งเจ้านายแห่งเสบุลุนเจ้านายแห่งนัฟทะลี ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอสรงเรียกฤิธานุภาพของพระองค์มาข้าแต่พระเจ้าผู้ได้ทรงทำเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายขอส่งสำแดงฤิธนุภาพของพระองค์บรรดาพระราชานำเครื่องบรรดาการมาถวายพระองค์ในพระวิหารของพระองค์ที่เยรูซาเล็มขอทรงขนาบสัตว์ที่อยู่ในกอ,อกกฝูงวัวและฝูงลูกวัวแห่งชนชาติทั้งหลายผู้นอบน้อมด้วยถวายเงินแผ่น ขอทรงทําให้ชนชาติทั้งหลายผู้ยินดีในสงครามกระจัดกระจายไปพวกทูตจะมาจากอียิปต์คูชจะรีบยื่นมือของเขาออกทูลพระทูลพระเจ้าบรรดาราชอาณาจักรแห่งแผ่นดินโลกเอ๋ยจงร้องเพลงถวายพระเจ้าจงร้องเพลงสรุดีองค์เจ้านายแด่ผู้ทรงขับเคลื่อนไปบนฟ้าสวรรค์ฟ้าสวรรค์ดึกดำบรรน,นี่แน พระองค์ตรัสด้วยพระสุรเสียงกมปนาดจะประกาศริธนุภาพของพระเจ้าความสูงส่งของพระองค์อยู่เหนืออิสราเอลและริธนุภาพของพระองค์อยู่ในท้องฟ้าพระเจ้าทรงหน้าครั่นครามนักในสถานมัสการของพระองค์คือพระเจ้าของอิสราเอลพระองค์นั้นประทานกำลังและอำนาจแก่ประชากรของพระองค์สาธุการแด่พระเจ้า35ข้อนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ อ,อ่านไปก็น่าจะม่เวลาหรือเปล่าไม่แน่นะครับโอเคขอบคุณพระเจ้านะครับอย่างน้อยก็เราคืนนี้ก็เราก็จะมาดูเบื้องหลังของพระธรรมบทนี้ด้วยกันนะครับว่ามีเบื้องหลังอย่างไรบ้างนะครับก็ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายละเอียดของในแต่ละข้อนะครับพี่น้องครับเราก็จะมาดูเบื้องหลังของพระวจ,จะนะของพระเจ้าในตอนนี้ก็อย่างที่บอกกับพี่น้องนะครับว่าพระธรรมสุริบทเนี้ย ชื่อหัวข้อก็คือคําสรรเสริญและคําขอบพระคุณนะครับง่ายๆคําสรรเสริญคําขอบพระคุณแต่ว่ามีรายละเอียดเยอะแยะมีประเด็นเยอะแยะที่เราจะทําความเข้าใจกันพี่น้องครับในพระธรรมบทนี้ในต้นฉบับคัดลอกนะครับในต้นฉบับนะแต่ว่าต้นฉบับนั้นก็ยังเป็นต้นฉบับคัดลอกนะฮะภาษาฮิบรูเนี่ยของพระธรรมสรุปบทนี้เขาบอกว่าอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์นะครับอย่างที่ผมบอกพี่น้องแหละครับว่า ฉบับคัดลอกนะที่เขาส่งต่อกันมานะครับที่มันเป็นฉบับที่เก่าแก่มากๆเนี่ยที่คบที่ทาคุ้มรานอะไรพวกนี้นะครับมันก็เป็นฉบับที่บอกแล้วว่าอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เพราะว่าการใช้วัสดุในการเขียนในสมัยโบราณนั้นเนี่ยเขาใช้พวกหนังสัตว์หรือไอ้ต่างๆที่มันมีสภาพที่ไม่สามารถทนทานอยู่ได้เป็นหลายๆปีนะครับโดยเฉพาะเป็นเป็นพันปีอย่างเงี้ยพี่น้องครับเป็นเรื่องที่ยากมากที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ังนั้นเราไม่รู้ชัดนะครับว่าพิธีกรรมที่กล่าวถึงในพระธรรมที่เราอ่านไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับเป็นพิธีกรรมอะไรกันแน่อันนี้ก็มันมีหลายอย่างนะครับพี่นะ้องครับไปลองอ่านพระคัมภีร์เนี่ยอันนี้หมายความว่าอะไรอันนี้เป็นยังไงบางทีบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้นะครับเพราะว่าไปค้นคว้าแสวงหามันก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะบอกว่ามันหมายถึงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่บางทีสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะไม่จําเป็นที่เราจะรู้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรารู้ก็ดีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรารู้ไว้เพื่อเป็นประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพี่น้องครับเพราะว่าเราเวลาเรียนเรียนพระคัมภีร์นะครับสิ่งที่พี่น้องได้รู้เนี่ยนอกจากคําหนุนใจนะครับในเรื่องของการดําเนินชีวิตในทางของพระเจ้าแล้วเนี่ยบางทีก็มันยังเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เป็นเรื่องของภูมิศาสตร์ที่พี่น้องรู้ได้รู้เข้าไปด้วยนะครับมันไม่เหมือนกับการเทศนาการสอนเนี่ยมันจะทําให้เรารู้กว้างออกไปในด้านต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้เราก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะครับแต่สิ่งที่เราไม่รู้มันไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับสิ่งเหล่านั้นนะครับดังนั้นประธรรมสรุดีบทนี้อาจจะนะอาจจะเป็นการรวบรวมข้อความจากบทประพันธ์โบราณหลายบทเข้าด้วยกันอย่างที่ผมบอกว่าในในใน,ในอนาฉบับคัดลอกโบราณเนี่ยมันไม่ได้มีเป็นบทหรอกครับพี่น้องครับมันมันเป็นตัวหนังสือพื้เดียวเลยนะครับ ที่ค้นพบมาเพราะฉะนั้นเมื food, so <board> be, so ่อเขาแบ่งบทแบ่ง so ข้อแบ่งตอนเนี่ยบางทีก็หลายๆบทนะครับก็มารวมกันเป็นบทเดียวกันเพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยมันอาจจะไม่ต่อเนื่องกันนะครับเหมือนกับว่าพอเริ่มต้นข้อหนึ่งข้อสองก็พูดถึงเรื่องนี้ข้อสามข้อสี่กรดโดไปอีกเรื่องหนึ่งอะไรต่างๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทําความเข้าใจในรายละเอียดตอนนั้นด้วยกันนะครับทําให้เนื้อความเนี่ยไม่ต่อเนื่องกันอย่างไรก็ตามนะครับข้อหนึ่งเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ย เมื่อเราอ่านเมื่อกี้เราอ่านข้อที่หนึ่งเราบอกว่าอะไรนะฮะในข้อที่เดี๋ยนะในข้อที่หนึ่งที่บอกว่าขอพระเจ้าส่งลุกขึ้นให้บรรดาศัตรูของพระองค์กระจายไปให้บรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์หนีไปต่อพระพักพระองค์ความจริงถ้อยคํำนี้ก็มีคนเอาไปแต่งเป็นเพลงใช่ไหมครับพระเจ้าลุกขึ้นศัตรูพระองค์กระจายไปแล้วก็ร้องกันใช่ไหมครับในในในถ้อยคําเหลอานี้ เพราะฉะนั้นในข้อหนึ่งนี้เขาบอกว่าอาจจะเท้าความถึงในพระธรรมกันดานวิถีบทที่10ข้อที่3 5มสถึงสาคือหมายความว่าผู้เขียนเนี่ยซึ่งเราก็คิดว่าเป็นท่านดาวิดน,นะครับอาจจะเอาข้อความเป็นเท้าความไปถึงถ้อยคําที่อยู่ในกันดารวิถีบทที่10ข้อที่ 35- มสาถึงสาซึ่งในพระธรรมกันดารวิถีบทที่3บทที่10ข้อที่ 35- มสถึงสานั้นเนี่ยกล่าวว่าเมื่อหีบ คือหีบพันธสัญญาของพระเจ้านะครับยกออกเดินเมื่อไรโมเสสกราบทูลว่าข้าแต่พระยาเวขอทรงลุกขึ้นเถิดขอให้พวกศัตรูของพระองค์กระจายไปและขอให้พวกที่เกลียดชังพระองค์หลบหนีพระองค์ไปและเมื่อหีบหยุดท่านกราบทูลว่าข้าแต่พระยาเวขอเสด็จกลับมายัางคนอิสราเอลที่นับเป็นพันพันหมื่นหมืนม่นน้เถิดนี่คือถ้อยคําที่ท่านโมเสสได้กล่าวไว้ ในพระธรรมกันดาวิถีบทที่10ข้อที่35 36เพราะฉะนั้นเนี่ยในถ้อยคำนี้คนที่เขียนพระคัรภีร์สรุดีบทที่68เนี่ยข้อที่1เนี่ยอาจจะเท่าความออกมาจากตอนนี้นะครับในกนาวิถ่ผมอ่านเมื่อกี้บอกว่าขอพระเจ้าทรงลุกขึ้นเถิดเดี๋ยวผมจะอธิบายพี่น้องได้ฟังนะว่าความหมายของคําว่าพระเจ้าทรงลุกขึ้นนั้นมีความหมายว่ายอย่างไรนะครับและในข้อ7ถึงข้อ8นะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าข้อที่1ที่เราอ่านไปเนี่ยอาจจะเท่าความถึง กาวิธีบท10ขก็สามารถสามกแต่ข้อ7กับข้อ8เนี่ยอาจเท้าความถึงในพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่5ข้อที่4ถึงข้อที่หนะครับแต่อย่างนั้นเราก็ต้องกลับไปดูนะครับว่าข้อที่7ที่8กล่าวว่าอะไรข้อที่7กับข้อที่8กล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จนำหน้าประชากรของพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จไปตามที่แห้งแล้งแผ่นดินโลกก็สั่นไหว องฟ้าก็เทฝนลงมาต่อพระพักพระเจ้าคือพระเจ้าแห่งภูเขาซีนายต่อพระพักพระเจ้าคือพระเจ้าของอิสราเอลนะครับนี่คือถ้อยคำข้อ7ข้อ8เพราะฉะนั้นถ้อยคำเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเท้าความถึงหรือดึงเอามาจากเคราโครงในผู้วินิจฉัยบท5ข้อที่4ถึงข้อที่5นะครับที่บอกว่าข้าแต่พระยาเวเมื่อพระองค์เสด็จออกจากเซอีเมื่อพระองค์ทรงดำเนินจากทินเอโดมแผ่นดินก็สั่นไหว ท้องฟ้าก็หลังรินเออเมฆก,ก็หลังรินฝนลงมาผู้เขาทั้งหลายก็ไหวสะท้านเฉพาะพระพักพระยาเวพระเจ้าแห่งภูเขาซีนายเฉพาะพระพักพระยาเวพระเจ้าแห่งอิสราเอลแม่ผมก็อาจจะเป็นห่วงพี่น้องที่ไม่อ่านพระคัมภีร์นะครับผมอ้างอย่างนี้ยกข้อนั้นมาข้อนี้มาบางทีก็อาจจะทาให้พี่น้องไม่เข้าใจนะนะเพราะฉะนั้นผมหนุนใจพี่น้องนะครับต้องตั้งเป้าหมายในการอ่านพระคัมภีร์นะ ตั้งเป้าหมายในการอ่านพระคัมภีร์เพราะว่าเวลาพี่น้องเรียนกับผมเนี่ยถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์แล้วก็พอรู้เรื่องราวอะไรต่างๆว่าเออตอนนี้อาจารย์กําลังพูดเนี่ยถึงตอนไหนข้อไหนอยู่ในอยู่ในพระคัมภีร์แบบที่ว่าเราเคยอ่านมาแล้วเวลาเราเรียนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีอรรถรสมีรสชาตินะครับเราอ่านเพื่อเราจะรู้ว่าในพระคัมภีร์พูดว่าอย่างไรผมมีหน้าที่ในการอธิบายพี่น้องเนี่ยและพี่น้องก็จะรับรู้นะครับถึงความหมายถึง ถึงประวัติศาสตร์ถึงความรู้เหล่านั้นมันทําให้พี่น้องเรียนประกมภีอย่างมีก็เรียกว่ามีความชื่นชมยินดีนะครับมีความมีความกระหายมีความกระตือรือร้นในการที่จะเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นอ่านนะอ่านประกมภีนะแต่คนไม่อ่านประกมภีเวลาผมยกข้อความเหล่านี้มาพี่ไม่ไม่รู้เลยว,ว่าคืออะไรพี่น้องก็อยากจะฟังแต่คําหนุนใจอย่างเดียวซึ่งมันไม่เหมือนกับการเชศนาะนะครับการสอนเนี่ยมันก็มีทั้งคําหนุนใจมีทั้งให้ความรู้อะไรต่าง มันก็จะสนุกตรงนี้นะครับพี่นังครับโอเคเรามาดูต่อนะครับเนื้อหาในพระธรรมตอนนี้แบ่งออกเป็นเก้าตอนนะครับเนื้อหาขกะธรรมสุริบทที่หกสิบแปดนี่นะครับแบ่งได้เป็นเก้าตอนและแต่ละตอนนะครับอันจ,จะมมันอาจจะมีแค่สามถึงสี่บรรทัดนะครับนี่ประกอบด้วยอะไรบ้างเรามาดูนะครับในรายละเอียดในประการที่หนึ่งนะครับตอนที่หนึ่งเนี่ย ก็พูดถึงเรื่องของความไว้วางใจว่าพระเจ้าจะทรงทำลายผู้ซึ่งเป็นปฏิปักษ์ผู้ที่ทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อพระเจ้าและก็ต่อเราผู้ซึ่งศรัทธาและเชื่อมั่นในพระเจ้านะครับเพระเาะฉะนั้นพระเจ้าจะทรงทำลายกำจัด นะครับคนเหล่านั้นที่เป็นปฏิปักษ์การการกำจัดของพระเจ้าอาจจะหมายถึงการกําจัดความเป็นปฏิปักษ์ของคนเหล่านั้นก็ได้นะเราก็อย่าไปคิดว่าการทาการทําลายศัตรูนั้นก็คือการทําลายชีวิตบางทีก็อาจจะไม่ใช่เช่นนั้นนะครับพี่น้องครับบางทีบอกว่าพระเจ้าทรงทําลายศัตรูเนี่ยหมายถึงว่าพระองค์ทรงทําลายความเป็นปฏิปักษ์ของคนคนนั้นนะครับเพราะว่าพี่น้องครับในพประกัมทีใหม่เนี่ยใช่ไหมครับบอกว่าเวลาพูดที่ไม่เข้าใจต่อต้านเราเนี่ยให้เราอธิบายด้วยอะไร ด้วยความอ่อนน้อมด้วยความสุภาพใช่ไหมครับเพื่อว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเมื่อได้ฟังแล้วอาจจะกลับใจใหม่ก็ได้เห็นไหมครับคนเหล่านั้นที่ตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับเราแล้วก็ต่อต้านสิ่งซึ่งเราพูดสิ่งที่เราบอกเนี่ยบางทีเนี่ยเราบอกว่านี่เป็นศัตรูนะเพราะ,ะขอพระเจ้าทําลายเขามันก็อาจจะไม่ไม่มัน,ม,นมันก็อาจจะไม่เก็ตนะครับถ้าพี่น้องพูดอย่างนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่ความหมายว่าถ้าใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยต่อต้าน นะครับประเสริฐของพระเจ้าพระเจ้าจะทรงทําลายเขาอันนั้นก็คงไม่ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อเราบอกว่าพระเจ้าจะทรงทําลายศัตรูของเรามาอาจจะหมายถึงว่าพระเจ้าจะทรงทําลายความเป็นปฏิปักษ์ของเรากับคนคนนั้นหรือความเป็นปฏิปักษ์ของคนคนนั้นความคิดของคนคนนั้นที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเราอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามีความหวังที่จะให้พระเจ้าทรงทําลายศัตรูในลักษณะนี้แต่ว่าแน่นอนนะครับเมื่อเราพูดถึงถ้อยคําอย่างนี้ในสมัยของท่านดาวิดเนี่ย ในฐานะที่ท่านดาวิดเป็นนักรบนะครับเป็นกษัตริย์ที่จะต้องดูแลปกป้อง,องกันนะครับประเทศชาติผู้คนเนี่ยบางทีศัตรูเขาก็คือคนที่เป็นปฏิบัติแล้วก็ขอพระเจ้าทรงทําลายศัตรูรนั้นศัตรูที่เป็นเหมือนกับข่าศึกนะครับที่เข้ามาทําสงครามหรืออะไรทํานองนั้นนะครับบางทีบอกว่าพระเจ้าทรงทาลายศัตรูแบบนั้นแต่สําหรับเราเนี่ยอย่างที่เราบอกแล้วนะครับว่าศัตรูแท้จริงของเรานั้นเนี่ยไม่ใช่เนื้อแหลเลือดไม่ใช่มนุษย์ด้วยกัน ดังน,นั้นในความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ระหว่างมนุษย์กับเราเนี่ยก็ขอพระเจ้าทรงทําลายความเป็นปฏิปักษ์นั้นนะครับซึ่งในความในความในความหมายเนี่ยในความไว้วางใจพระเจ้าว่าจะทรงทําลายผู้ที่เป็นปฏิปักษ์เนี่ยก็บันทึกอยู่ในข้อหนึ่งข้อที่สาที่เราอ่านไปแล้วนะครับนี่คือนี่คือตอนที่1แบ่งออกเป็น9้าตอนนี่คือตอนที่หนึ่งนะครับในตอนที่สองเนี่ยก็จะเชิญชวนให้ให้เราผู้ซึ่ซึ่งเชื่อศรัทธาในพระเจ้าเนี่ยสรรเสริญพระเจ้า เห็นไหมครับพี่น้องครับผู้ทรงช่วยรอดพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าชีวิตคริสเตียนเราชีวิตผู้ที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่เชื่อพระเจ้าแล้วก็อยู่เฉยๆนะเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยเราควรจะสรรเสริญพระเจ้าเราควรนมัสการ,รพระเจ้าอันนี้เป็นชีวิตเป็นลมหายใจของเราเลยนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นท่านดาวิดเองท่านผู้ซึ่งเราเข้าใจว่าเขียนประธรรมบทนี้ก็เชิญชวนให้สรรเสริญพระเจ้าซึ่งบันทึกไว้หรือปรากฏอยู่ในข้อที่4ถึงข้อที่6 นะครับโอเคในตอนที่สามนะครับตอนที่สามพระเจ้าทรงช่วยอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์อยู่ในข้อที่เจ็ดนะครับอยู่ในข้อที่เจ็ดและเหตุการณ์ที่ภูเขาซีนายอยู่ในข้อที่แปดและการเข้าคำนักในแผ่นดินคานาอันอยู่ที่ข้อที่เก้ากับข้อที่สิบอันนี้คือตอนที่สามนะครับตอนที่สามเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชนชาติอิสราเอลทั้งสิ้นจึ่มันจึงเป็นประวัติศาสตร์ ที่เราจะสามารถทําความเข้าใจเรียนรู้แล้วก็เราสามารถที่จะขุดคุยลงไปเห็นถึงน้ําพระไถยพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงกระทาต่อชนชาติอิสราเอลเป็นอย่างไรในแน่นอนน้ําพระทัยของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงกระทาต่อชนชาติอิสราเอลบางทีเราก็สามารถนํเอามาประยุกต์ใช้หรือนํเอามาใช้กับชื่อของเราได้ซึ่งน้ําพระไถยพระเจ้าพระคุณพระเจ้าพระเมตตาพระเจ้าอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหนสมัยไหน แต่ว่าวิธีการที่พระเจ้าจะทรงทำกับที่พระเจ้าทรงทำกับชนชาติอิสราเอลนั้นอาจจะไม่เหมือนกับ่วิธีการที่พระเจ้าทรงทำกับเราในเวลานี้เพราะฉะนั้นในตอนที่สามนี่จะพูดถึงการที่พระเจ้าทรงช่วยอิสราเอลออกจากการเป็นการเป็นทาสในแผ่นดินอียิปต์ใช่ไหมครับถ้าพี่น้องอ่านในอพยพบพี่น้องก็จะเห็นเรื่องราวเหล่านี้และหลังจากนั้นก็ในข้อที่แปดก็พูดถึงเหตุการณ์ที่ภูเขาซีนายภูเขาซีนายมีเหตุการณ์อะไรบ้างเหตุการณ์ตอนที่พระเจ้าทรงปรากฏ ต่ออิสต่อตอ,อ่าออท่านโมเสสแล้วก็ท่านโมเสสได้รับพระบัญญัติสิบประการซึ่งเขียนขึ้นบนแผ่นศิลาเขียนโดยพระหัตถ์พระเจ้าบนภูเขาซีนายน,นี้นะครับอยู่ในข้อที่8ได้พูดถึงตรงนั้นแล้วก็การเข้าพำนักในแผ่นดินกานานคือการเข้าครอบครองแผ่นดินกานานตามพระสัญญาของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในข้อ9กาับข้อ10นะครับโอเคนะอันนี้คือตอนที่3าตอนที่สามนะครับ ในตอนที่สี่พูดถึงชัยชนะต่อกษัตริย์คณะอันอันนี้ก็เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ว่าที่พระเจ้าทรงตรัสว่าพร้มอบแผ่นดินคณะอันนั้นให้แก่ชนชาติของเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเมื่อเจ้าเข้าตอบเมื่อเมื่อเจ้าเข้าไปในแคมเปญคณะอันนั้นแน่นอนก็ต้องทําสงครามนะครับเพื่อแย่งชิงแผ่นดินนั้นมาจากคนคณะอันคนพื้นเมืองที่อยู่ต่อที่อยู่เดิมซึ่งคนเหล่านั้นก็มีเป็นเขาเรียกว่ามีเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็มีกษัตริย์ปกครอง มีชนชาติทั้งหมดเจ็ดชนชาติอย่างที่บอกนะครับมีกษัตริย์ปกครองแล้วก็ท่านดาวิดได้พูดถึงชัยชนะที่ทุกชนชาติอิสราเอลนี้เข้าไปครอบครองแล้วก็แล้วก็เข้าไปทาําสงครามมีชัยชนะต่อบรรดาก,กษัตริย์บางองค์นะครับกษัตริย์บางองค์ที่มีอํานาจเข้มแข็งมากนะครับที่มีอํานาจเข้มแข็งมากนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นท่านดาวิดเองได้เขียน รพระธรรมตอนนี้ขึ้นเพื่อที่จะเตือนนะครับความจําของชนชาติอิสราเอลว่าพระเจ้าทรงกระทําอะไรยิ่งใหญ่ต่อชนชาติอิสราเอลบ้างนะครับอันนั้นคือตอนที่สี่ซึ่งปรากฏอยู่ในเขียนอยู่ในข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบสี่นะครับโอเคในตอนที่ห้าตอนที่ห้าเนี่ยพูดถึงการเข้ายึดกรุงเยรูซาเลม็มนะครับและพระเจ้าทรงปกครองพิภพโลกจากที่นี่เพระเาะฉะนั้นเหมือนกับกรุงเยรูซาเลม็มเนี่ยนะครับ อยู่ในแผ่นดินคณะาอันนั้นแหละเมื่อชนชาติอิสราเอลเข้าครอบครองผ่านทางเมืองเยริโคเข้าไปในแผ่นดินคณะาอันนั้นเข้าไปยึดกรุงเยรูซาเล็มได้ในที่สุดแล้วก็กรุงเยรูซาเล็มนี้ก็เป็นที่รู้จักของเราในพระคัมภีร์ใช่ไหมครับว่าเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นซีโยนเป็นเมืองของท่านดาวิดนะเป็นเมืองของพระเจ้าใช่ไหมครับและตรงนี้แหละในกรุงเยรูซาเล็มนี้แหละในข้อที่15-18ถึงเนี่ยท่านดาวิดได้เขียนไว้กล่าวว่าพระเจ้าทรงปกครองโลก จากที่นี่หมายความว่าอะไรครับพระเจ้าทรงปกครองโลกจากที่นี่พระเจ้าไม่ได้ตั้งรัฐบาลนะจากที่นี่แต่คําว่าพระเจ้าทรงปกครองโลกจากที่นี่หมายความว่าพระเยซูคริตสต์ทรงสิ้นพระชนที่นี่ความรอดข่าวประเสริฐเกิดจากที่กรุงเยรูซาเล็มนี้นะครับเพราะฉะนั้นข่าวประเสริฐของพระเจ้าถูกประกาศออกไปทั่วโลก การปกครองของพระเจ้าในเวลานี้ผู้คนทั่วโลกได้ยึดถือนมัสก,การพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์อันนี้คือความหมายของการที่พระเจ้าท,ร,าทรงปกครองโลกจากกรุงเยรูซาเล็มนี้อ่านพี่เน้องเข้าใจซึ่งบันทึกอยู่เตมข้อที่1 5ถึงข้อที่18นะครับในตอนที่6ตอนที่6นะครับอยู่ในข้อที่ 19- ถึง23พูดถึงคำสรรเสริญพระเจ้าที่ประทานความช่วยเหลือในอดีต แล้วก็มีความหวังว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเหลือในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับผู้เขียนพระธรรมบทนี้ได้เขียนว่าขอบคุณพระเจ้าสําหรับความช่วยเหลือในอดีตและก็มีความหวังว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเหลือในวันทุกงนนี้ในอนาคตเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพี่น้องครับคนที่เชื่อพระเจ้าควรจะมีความหวังเช่นนี้นะคือความหวังว่าพระเจ้าทรงช่วยเรามาแล้วและพระเจ้าจะทรงช่วยเราต่อไปอย่างเช่น ท่านเปาโลได้กล่าวว่าข้าพเจ้าลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วโน้มตัวไปข้างหน้านะครับเพระเาะฉะนั้นสิ่งที่ผ่านมาแล้วพระเจ้าทรงช่วยเราผ่านมาแล้วปัจจุบันนี้ข้างหน้ายังคงมีหนทางที่เราต้องเดินไปนะครับซึ่งพระเจ้าจะทรงอยู่กับเราด้วยเหมือนกับที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือชนชาติอิสราเอลนะครับจากเริ่มแรกจนถึงที่สุดท้ายก็คือแผ่นดินแห่งพันธสัญ,ญญานั้นพระเจ้าทรงอบอุ้มเขามาตลอด นะครับถึงแม้ว่าชนชาติอิสราเอลจะเป็นชนชาติที่ดื้อแล้วก็ไม่ฟังไม่เชื่อฟังกบฏบ่อยๆแต่แผน,นงานของพระเจ้านั้นจะล้มเหลวไปเพราะความไม่เชื่อฟังของชนชาติอิสราเอลก็หาไม่ได้นี่คือความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเป็นนะครับเพระเาะฉะนั้นท่านไดา้พิบอกว่าคำสรรเสริญนะครับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าในอดีตที่ผ่านมาและมีความหวังว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเขาในอนาคตด้วยเราก็คิดเช่นนั้นด้วยว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราเช่นเดียวกันด้วยความสัตย์ซื่อของพระองค์นะครับ ในตอนที่เจ็ดนะครับอยู่ในข้อที่ 24- ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดได้พูดถึงเรื่องของขบวนแห่ในงานฉลองขบวนแห่ในงานฉลองฉลองอะไรฉลองเทศกาลอยู่เพิงนะครับเทศกาลอยู่เพิงเป็นเทศกาลที่ชนชาติอิสราเอลได้ถือปฏิบัติกันมาซึ่งเป็นเทศกาลที่ระลึกถึงตอนที่พวกเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารหรือเดินหรือ,รอเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดาร40ปีพี่น้องครับ พระเจ้าต้องการให้คนยุคต่อมาได้ระลึกถึงสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นกับบรรพบุรุษของเขาเพื่อจะเรียนรู้ว่าเพื่อจะสอนเขาว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและดูแลเขาอย่างไรในทิมทุรกันดานนั้นเพระเาะฉะนั้นเขาจะออกจากบ้านเมื่อถึงเทศกาลอยู่เพิงนั้นและก็ไปทําเพิงอยู่ตามที่ต่างๆนะครับอาศัยอยู่ในเพิงนะครับก,กี่วันกี่วันต็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นที่พระเจ้าทรงสั่งนั้นก็มันเป็นประสบการณ์โดยตรงกับชนชาติอิสราเอลและต้อง และพระเจ้าต้องการให้ชนชาติอิสราเอลจดจำและลึกถึงนะครับพระคุณพระเมตตา,าของพระเจ้าการช่วยเหลือของพระเจ้าเพราะฉะนั้นมันจะมีเทศกาหลาหลายๆเทศกาลนะครับแต่ในข้อนี้ตอนนี้ก็นนพูดถึงเทศกาลอยู่เพิงน,นะครับในตอนที่8นะครับในอยู่ในข้อที่28่สบถึงสานะครับพูดถึงคําอธิษฐานขอให้ศัตรูพ่ายแพ้และขอนําของถวายนั้นมายัางพระบิหารของพระเจ้า นะครับในสมัยก่อนเวลามีการประทะกันต่อสู้กันระหว่างสงครามเกิดขึ้นนะครับระหว่างประเทศกับประเทศก,กลุ่มต่อกลุ่มเนี่ยนะครับจนชาติอิสราเอลเมื่อชนะเนี่ยเขาก็จะริบของริบมาทั้งหลายแล้วก็นํามาถวายที่พระวิหารนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของในสมัยก่อนอันจะพูดถึงเรื่องนี้ในข้อที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดและตอนตสุดท้ายคือตอนที่เก้านะครับก็ท่านดาวิดก็เชิญชวนให้กษัตริย์ทั้งหลายได้สรรเสริญพระเจ้าของอิสราเอลนะครับในฐานะที่ท่านดาวิดเป็นกษัตริย์ใช่ไหมครับท่านก็เชิ ในโลกนี้ให้สรรเสริญพระเจ้าของอิสราเอลนะครับเพราะท่านรู้ว่ากษัตริย์ก็เป shot shot ็นผู้นําของประเทศนั้นๆนะครับเพราะว่าถ้าเราได้กษัตริย์เหล่านั anyway. ้นมานะครับเชื่อถือพระเจ้าศรัทธาในพระเจ้าและแน่นอนประเทศนั้นก็อาจจะเป็นประเทศที่กลับมาสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็เป็นมาเป็นผู้เป็นประเทศที่เชื่อพระเจ้าก็ได้เพราะฉะนั้นท่านดาวิดก็เชิญชวนกษัตริย์ซึ่งเป็นผู้ปกครองประเทศให้มาสรรเสริญพระเจ้าของอิสราเอลนะครับนั่นคือ9ตอนนะครับ9ตอนที่ พูดถึงในพระธรรมบทนี้ทั้งบทนะครับพี่น้องครับโ okay. อเคอย่างที่ผมบอกพี่น้องนะครับว่ามันมีประเด็นมากมายเลยนะครับนี่เรายังไม่จบเรื่องของอารามพอารามพระบทนะก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดในข้อ1่ข้อสอข้อ3ไปนี่ยังไม่จบอารามพระบทนะครับพี่น้องครับแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเอากันต่อนะเรามาเรามาสอนกันต่อนะครับในเรื่องนี้นะครับเรามาสอนกันต่อว่า มีอะไรต่อไปนะครับในอารัมประบทก่อนที่เราจะเข้าสู่นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับไม่อยากสอนพี่น้องให้มันนานไปกว่านี้เพราะว่าพี่น้องเองก็ต้องหลับนอนนะครับก็ขอให้เป็นพรนะครับในสิ่งที่พี่น้องได้ยินอ่านพระคัมภีร์มานะครับพี่น้องครับอ่านพระธรรมบทนี้มาด้วยก็ได้นะครับแล้วก็จะเรียนพี่น้องมาเรียนกับผมในครั้งต่อไปนะครับในค่ำคืนนี้ก็ขอพระเจ้าส่งอวยพระพี่น้องนะครับขอพระองค์ทรงประทานความเข้าใจสติปัญญาสนิสุ ะครับให้พีน่น้องใคร่คร,ะะครวญพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าครับเอเมนครับ